เศรษฐกิจก้าวหน้าพัฒนาทุกด้าน บริหารโปร่งใส ใฝ่ใจการศึกษา ฉลองราษฎร์สันติสุข ทุกชีวิตอยู่ดีกินดี พื้นที่ตำบลฉลอง ประชาชนประกอบอาชีพ ด้านเกษตรกร มากเป็นอันดับหนึ่ง ราษฎรที่นี่ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ โดยการบริหารและการจัดการอย่างโปร่งใส ของนายกสุนทรใจห้าว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลฉลอง และคณะทำงานฝ่ายบริหารสมาชิกสภา ตลอดถึงข้าราชการ คณะบุคลากร ที่ทุ่มเทและเสียสละในการทำงาน เพื่อสร้างสรรค์สู่ตำบลฉลองมีการพัฒนาศักยภาพในทุกด้าน พร้อมกับการอนุรักษ์วัฒนธรรม เน้นแบบอย่างที่ดี ในการส่งเสริมและสร้างเสริม ความรักด้วยสายใยแห่งวัฒนธรรมมากมาย เป็นที่กล่าวขานของผู้คนมายาวไกล ด้วยกลไกแห่งความศรัทธา ต่อการทำงาน ตลอดจนการประสานความร่วมมือกับชุมชนท้องที่อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยนโยบายที่ชัดเจน และเอื้อประโยชน์ต่อประชาชนเป็นที่ตั้ง ตำบลฉลองจึงมีความพร้อมครบครัน และประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืน ในวันที่ห้าธันวามหาราช ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ